จาวอาน ทริปแบ็คแพ็คจีนมณฑลยูนนาน เป็นทริปเลาะเวียงจันทน์ คุนหมิง ต้าลี่ ลี่เจียง แซงกรีล่า ย่าติง สิบสองปันนา และคำม่วน โดยใช้เส้นทางรถไฟ คลิปนี้เป็นคลิปที่เจ็ด วันนี้คนชวนเลาะจะพาเพื่อนๆไปเลาะเมืองเก่าซูเห่อ ก่อนที่ช่วงบ่ายเราจะทำการเดินทางไปยังเมืองคุนหมิง เมืองเก่าซูเห่ออยู่ไม่ไกลจากเมืองโบราณลี่เจียงประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาที คนชวนเลาะกับเพื่อนๆนะครับ ได้ทำการเหมาแท็กซี่ไปนะครับ ค่าแท็กซี่ประมาณคันละ สามสิบ หยวน ที่เมืองเก่าซูเห่อมีค่าบริการเข้าคนละ ห้าสิบ หยวน แต่ทางทีมคนชวนเลาะไปติดต่อเพื่อซื้อตั๋ว เขาบอกว่าให้เข้าฟรีนะครับเพื่อนๆเมืองเก่าซูเห่อเป็นเมืองที่มีขนาดเล็ก เราสามารถเดินชมทั่วเมืองได้เลยนะครับเพื่อนๆเป็นเมืองที่ค่อนข้างเงียบ นักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อย เราสามารถมาเดินชิวๆได้ตามสะดวกตามสบายเลยนะครับเพื่อนๆ สามารถถ่ายรูปได้ทุกจุดทุกมุมตามที่ใจเราปรารถนา ที่เมืองเก่ามีบริการนั่งรถม้าชมเมือง ส่วนค่าบริการเท่าไหร่ คนชวนเลาะต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากไม่ได้สอบถามให้เพื่อนๆเป็นเมืองเก่าสุดซีก จุดถ่ายรูปร้านค้าค่อนข้างแต่งคลาสสิก สมกับที่เป็นเมืองเก่า ทำให้เราเดินชิวๆถ่ายรูปไม่มีเบื่อเหมาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่ชอบความเงียบความสงบ ที่เมืองเก่า มีที่พักมีโรงแรมไว้บริการนักท่องเที่ยว มีร้านอาหารร้านค้าค่อนข้างเยอะ เราจะสังเกตเห็นชาวบ้านนำผลไม้ และผลิตผลทางการเกษตร ใส่รถเข็นมาจำหน่ายภายในหมู่บ้าน ราคาขายก็ค่อนข้างถูก อุดหนุนชาวบ้านด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาส ที่เมืองเก่าซูเฮอ ก็จะมีลานแสดงสำหรับตอนเย็นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ตรงจุดนี้นะครับ ตอนเย็นน่าจะมีการแสดงของชาวบ้านหรือชนพื้นเมือง แต่ว่าเราทีมงานคนชวนเลาะเรามาช่วงเช้านะครับ จะไม่มีการแสดงใดๆทั้งสิ้น เราจะสังเกตเห็นร้านค้าที่ทำเครื่องเงินนะครับ เป็นลักษณะของงานแฮนด์เมดค่อนข้างเยอะ ทั้งผู้หญิง ทั้งคนชรา นั่งทำเครื่องเงินอยู่หน้าร้านค่อนข้างมากนะครับเพื่อนๆ ส่วนราคาเท่าไหร่เราไม่ได้สอบถาม ที่เมืองเก่าซูเฮอ เราสามารถต่อรองราคาสินค้าได้นะครับเพื่อนๆคนชวนเลาะก็ได้ของฝากทางบ้านณเมืองเก่าซูเฮอนะครับเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้ราคาลดที่ค่อนข้างมาก นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมเมืองเก่าซูเฮอ ที่คนชวนเลาะเห็นส่วนมากจะเป็นชาวจีนด้วยกัน ตรงจุดนี้คนชวนเลาะไม่เห็นนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนไทยเหมือนกับเราเลย คนชวนเลาะใช้เวลาในการเดินเลาะเมืองเก่าซูเหอ เราใช้เวลาสามชั่วโมงครึ่งในการเก็บภาพและเดินชมเมืองจนทั่วเมือง จากนั้นเราจำเป็นต้องอำลาเมืองซูเหอเพื่อกลับไปยังเมืองเก่าลี่เจียง ขากลับเราเรียกแท็กซี่หน้าเมืองเก่าซูเหอกลับไปยังเมืองโบราณลี่เจียง รอบนี้แท็กซี่เราไม่ได้เหมานะครับ เราให้เขากดมิเตอร์ ค่าโดยสารเพียง ยี่สิบห้า หยวน ถูกกว่าขามา ห้า หยวนนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราได้เดินทางไปสถานีรถไฟเมืองลี่เจียง เพื่อเดินทางต่อไปยังเมืองคุนหมิง ค่ารถไฟความเร็วสูงชั้นสองจากเมืองลี่เจียงไปยังคุนหมิง ตกคนละ สองร้อยยี่สิบ หยวน หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ที่คุนหมิง รอบนี้เราจองที่พักใกล้กับประตูม้าทองไก่หยก ตรงจุดนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งและสตรีทฟู้ดมากมาย อีกทั้งใกล้สถานีเมโทร ซึ่งเราจะใช้เป็นพาหนะในการเดินทางเที่ยวรอบคุนหมิง และเป็นจุดที่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟความเร็วสูงคุนหมิงใต้ สำหรับค่ำคืนนี้ต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ทุกคน แล้วพบกันใน part ที่ แปด เป็นการเลาะเมืองคุนหมิงขอบคุณครับ โดยเฉพาะการเดินทางแต่ละจุด ค่อนข้างสะดวกเนื่องจากคุนหมิง เป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่ หรือเป็นเมืองหลวงของมณฑลยูนนานนั่นเอง